แฟนหงมีเฮสตาร์ลิเวอร์พูลจอได้สัญญาฉบับใหม่หลังสลอตยืนยันชัดเจนว่าเป็นกำลังสำคัญของทีมฟุตบอลอินไซเดอร์สื่อสายตลาดนักเตะชื่อดังรายงานล่าสุดว่าลิเวอร์พูลจะฟูงพรีเมียร์ลีกอังกฤษวางแผนมอบสัญญาฉบับใหม่ให้กับฮาวีเอเลียตบิดฟินดาวรุ่งวัย21ปีหลังกลับมาทำผลงานได้หน้าประทับใจในช่วงหลังฮาวีเอเลียตได้รับบาดเจ็บเท้าอย่างหนักจนพลาดลงสนามให้หงแดงในช่วงต้นฤดูกาลที่อรนเนอร์สลอตเพิ่งย้ายมาเป็นกุนซือคนใหม่แทน เดเอเกนคาลอปทำให้เสียตำแหน่งตัวจริงในทีมไปเพิ่งจะกลับมาลงเล่นได้เมื่อเดือนธันวาคมหรือดูการนี้ฮาวีเอเลียดยังไม่ได้เป็น11ตัวจริงในพรีเมียร์ลีกและยูฟาแชมเปียนลีกแม้แต่นัดเดียวลงเล่นไป12นัดทุกรายการได้ออกสตาร์แค่2ครั้งในคาราบาวคัพลีคับและ FA ครับเท่านั้นจนถูกจับตาว่าอาจย้ายทีมเพื่อโอกาสลงสนามมากขึ้นสถานการณ์เช่นนี้ทำให้ไบรตันแอนโฮฟอันเบียน ทีมร่วมศึกพรีเมียร์ลีกและดอดมุนสโมสรใหญ่จากบุนเดสลีกาเยอรมันสนใจดึงตัวไปร่วมงานแต่หลังจากเข้าสู่ปี2025ฮาวีเอเลียสเริ่มได้โอกาสจากอันเนอร์สลอตมากขึ้น